สมสม
กราบทักทายสบายดีพี่น้องและ เอฟ ซี ที่น่าฮักหมดสุขุสุขคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Kru orlada เช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องอ่ามาพบพ้อกันยามแลงเนาะพี่น้องอ่าทักทายสบายดี เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ทั่วประเทศทั่วโลกเนาะที่กำลังติดตามรับชมช่องของครูโอในตอนนี้เนาะพี่น้องอ่านี่อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายที่ครูโออ่าถ่ายอยู่ในโรงเรียนนี่เนาะพี่น้องเดี๋ยวครูโอจะให้พี่น้อง เอฟ ซี อ่าไปชมอ่าโรงเรียนนี้เนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็อ่าเวลาหกโมงยังเนาะพี่น้องเนาะคือมืดแล้วเนาะแต่ว่าก็ยังอ่ะบ่มีตะเว็นแล้วเนาะพี่น้องแต่ว่ายังสว่างหน่อยนึงเนาะอ่าก่อนอื่นหมดเนาะพี่น้องอ่า เอฟ ซี ที่ติดตามอ่าเบิ่งคลิปโคในตอนนี้เนาะก็ฝากเนาะอ่าถ้าว่ายังบ่กดติดตามเนาะฝากอ่ากดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดให้ครูโอแด่เนาะพี่น้องอย่าลืมเบิ่งโฆษณาช่องของครูโอให้จบเนาะพี่น้องถ้าว่าอยากสนับสนุนช่องของครูโอเนาะสามารถกด Super Thanks ให้ครูโอได้เนาะพี่น้องก็กราบขอบใจเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะให้ความคิดเห็นทักทายครูโอแน่เนาะว่าอ่าอากาศเป็นแนวใดเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมรักษาสุขภาพกันแด่เนาะคือครูโอได้ย้ายโรงเรียนแล้วก็ครูโอได้ถ่ายอ่าโรงเรียนใหม่ที่ครูโอไปเนาะตอนครูโอไปอ่าเสนอตัวเนาะหรือว่าไปแนะนำเนาะไปอ่ายื่นเอกสารแต่ว่ามื้อนั้นไปแล้วยังอ่าบ่จวบท่านผอเทื่อเนาะเพราะว่าเพิ่นติดประชุมก็เลยอ่าครูโอก็เลยมีโอกาสได้ถ่ายคลิปอ่าอยู่โรงเรียนหน่อยนึงเนาะสิ่งที่ว่าครูโอเห็นเนาะอยู่ในป้ายโรงเรียนนั้นคือแบบเพิ่นว่าอ่าได้รับทุนจากอ่าประเทศไทยเนาะโรงเรียนนั้นอ่าได้รับทุนจากประเทศไทยได้รับทุนการช่วยเหลือจากประเทศไทยว่าซั่นอ่ารายละเอียดครูโอถ้าได้ไปหั่นแล้วครูโอก็จะอ่าอัปเดตให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ชมนำกันว่าอ่าได้รับอ่าทุนจากประเทศไทยคือได้รับแนวใดอ่าทุนอ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่หรือว่าแนวใดหั้นน่ะเนาะอ่าแล้วก็การใช้ชีวิตของนักเรียนอยู่หั่นเนาะเพราะว่าก็อยู่โรงเรียนนี้ก็อยู่หอพักอยู่คนเดียวเนาะแล้วก็อ่าเดี๋ยวครูโอจะให้เบิ่งอ่าที่ครูโออยู่เนาะมื้อนั้นหั้นครูโอไปนะฝนตกแรงพี่น้องเนาะแล้วก็ครูโอ กลับมาฝนตกห่ำครูโอเปียกเบิดเนาะเป็นกระเป๋าเงินเป็นอิหยังเปียกเบิดพี่น้องเดี๋ยวครูโอจะให้เบิ่งเนาะครูโอถ่ายหน่อยหนึ่งเนาะ <laughs> เริ่ม
อันนี้ก็แม่นหอพักบ่อนครูอออยู่เนาะพี่น้อง นี่ห้องของครูออนอน อ่า ปีสีเขียวสีเหลือง คือบ่มีหยังกั้นเลยเนาะพี่น้อง แล้วก็แล้วก็มีมีกอหญ้าอยู่ห้องนี้ กอหญ้านี่ แล้วก็ห้อง เป็นประมาณนี้
เนาะ คือ เอฟ ซี เพิ่นถามครูโอว่าอ่าเพิ่นเห็นคลิปเนาะแล้วก็เพิ่นถามว่าอ่าเป็นมาจั่งใดคือว่าได้ย้ายโรงเรียนตลอดเนาะอ่าอย่าตกใจเนาะพี่น้อง <laughs> คืออย่าตกใจเนาะคือแบบว่าครูโอหั้นน่ะแบบได้ย้ายนี่คือตอนตอนทำอิฐสอนอยู่มศปุงลาดเนาะอยู่เมืองผาอุดมก่อนสิได้สอนบ่แม่นง่ายพี่น้องเนาะครูโอเรียนจบแล้วก็ต้องได้พักปีหนึ่งบ่แม่นว่าครูโอบ่อยากสอนเนาะครูโอก็อยากสอนนั่นแหละแต่ว่าไปสอบไปยื่นเอกสารนะมันบ่ผ่านเนาะเพราะว่ามันมีหลายคนเนาะต้องได้ไปเซ็งหรือว่าไปสอบเนาะเพื่อว่าได้เข้าไปสอนแล้วทีนี้อยู่พักปีหนึ่งก็เลยแล่นเอกสารท่าไว้แล้วก็ฮอดยามก็แล่นเอกสารไว้หั้นนะแล้วก็ครูก็ไปขายเครื่องอยู่โรงเรียนแด่เนาะแล้วก็ไปอ่าเฮ็ดเวียกอยู่บริษัทของคนไทยนี่แหละเนาะอยู่ลาวอยู่ตอนครูเฮ็ดเวียกอยู่โรงแรมนั่นเนาะพี่น้องแบบครูโอตอนนั้นได้เงินเดือนเดือนหนึ่งประมาณ สามพันห้าร้อย เนาะแต่ว่าเบี้ยขยันห้าอีกห้า ห้าร้อยแล้วเป็นถ้าว่าบ่ขาดเบี้ยก็ได้เดือนหนึ่ง สี่พัน แต่ครูโอบ่เคยได้เงินเดือน สี่พัน จักเดือนเนาะพี่น้องย้อนหยังครูโอ <laughs> บ่ได้บ่เคยได้เนาะพี่น้องครูโอได้เงินเดือน ห้าพัน ขึ้นไปเนาะหนึ่งมาครูโอขยันสองมาอ่าครูโอเฮ็ด โอ ที เนาะหมู่ชวนไปอ่าไปเที่ยวครูโอบ่ไปหมู่จนว่าซอกเงินแต่งผัวติว่าซั่นเนาะ <laughs> เนาะอ่าเราเป็นรุ่นอายเนาะแล้วก็ครูโอมักเฮ็ด โอ ที เนาะถามว่าเมื่อยบ่ก็เมื่อยเนาะแต่ช่วงนั้นก็แบบเป็นช่วงที่ว่าขยันขันแข็งเนาะซอกเงินเนาะพี่น้องแต่เดี๋ยวนี้ก็ขยันขันแข็งเนาะซอกเงินแต่ว่าเฮามีภาระหลายเนาะพี่น้องคือแบบอ่าต้องส่งเสียน้องอ่าแล้วก็ตอนนั้นเนาะมีคุณคุณยายเนาะคือมีแม่เฒ่าแดมีอ่าคุณย่าแล้วก็คุณยายเนาะคุณตาก็ยังมีเนาะพี่น้องเดี๋ยวครูโอจะลงไปนำแล้วก็จะถ่ายคลิปให้พี่น้องได้ชมเดี๋ยวมันสิมืดเนาะให้ชมคลิปไปนำแล้วครูโอจะอ่าบรรยายไปนำเนาะพี่น้อง อันนี้จะเป็นห้องเรียนเนาะ อยู่ชั้นสองของอ่าโรงเรียนหลังนี้เนาะพี่น้อง เบิ่งภาพบรรยากาศอยู่นอกจะเห็นอ่าไร่เห็นนาเนาะ ทางนี้จะเป็นอ่าบ่อนที่ครูพักพู้นแต่ว่าบ่เห็นเนาะห้องพักที่ครูพักอาจจะเป็นประมาณนี้เนาะพี่น้องอ่าเริ่มมืดแล้วแต่ว่ามันบ่มีไฟฟ้าเนาะอยู่โรงเรียนอ่าเขาเจ้ายังจะเขียนแล้วก็เป็นอ่าแบบนี้เนาะพี่น้อง จังจะใส่โซ่ขาวหรือว่าโซ่สีเนาะจะเป็นประมาณนี้อ่าครูโอมาลมต่อหน่อยนึงเนาะเมื่อกี้อ่าอันนี้เป็นไฟฟ้าแบบเปิดอัตโนมัติเนาะอันนี้ก็เป็นอ่าโรงเรียนอาคารสองชั้นแต่ว่าอยู่ทางหน้าที่ครูถ่ายนี่เป็นอาคารชั้นเดียวเนาะจะมีอยู่หนึ่งอาคารสองสามสี่ห้าเนาะห้าอาคารเรียนเนาะแล้วก็อ่าสี่อาคารชั้นเดียวแล้วก็หนึ่งอาคารสองชั้นเนาะพี่น้องอันนี้ที่ครูอยู่นี่เป็นอาคารสองชั้นเนาะจะเป็นห้าอาคารทั้งรวมทั้งอาคารสองชั้นเนาะพี่น้องส่วนหลายนักเรียนอยู่นี่จะเป็นอ่าคนชนเผ่าเนาะชนเผ่าม้งจะหลายกว่าหมู่เนาะแล้วก็มียาวแล้วก็มีกะมุแล้วก็มีชนเผ่ายวนเนาะลือมีน้อยนึงเนาะแล้วก็อ่าจะเป็นประมาณนี้เนาะพี่น้องพูนบ่อนครูออยู่อยู่อยู่พูนเนาะมันบ่เห็นสิ่งที่ครูไปยังนะครูย้านสุดเป็นม้านี่แหละเนาะอันนี้แม่นลูกอาจารย์ที่เขาเจ้าอยู่นี่ย้านที่สุดเนาะไปบ่อนอื่นนี่ย้านม้านี่บ่ย้านอันอื่นย้านม้านี่แหละพี่น้องแล้วก็ครูมาลมต่อนิดนึงเนาะเป็นหยังครูอจึงย้ายโรงเรียนหั้นนะคืออยู่โรงเรียนนี้ถามว่าดีบ่มันก็ดีเนาะแต่ว่ามันอ่าไกลจากอ่าบ้านครูอไปเนาะประมาณห้าสิบ สี่สิบ ห้าสิบหรือว่าหกสิบกว่าหลักนี่แหละครูก็บ่แน่ใจเนาะครูเห็นแต่ว่าอ่าป้ายเนาะถ้าว่ามันบ่มีป้ายครูก็บ่สามารถว่าสิรู้ว่ามันมีจักหลักครูเห็นอยู่นำอยู่บ้านปุ่งจนอ่าฮอดในเมืองลุกบ้านหนองคำไปอ่าเมืองห้วยทรายนี่สามสิบกว่าหลักฉะนั้นแสดงว่าอยู่อ่าลุกจากบ้านครูอไปอ่าหาโรงเรียนนี้ก็จะประมาณอ่าสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบหลักนี่แหละเนาะแล้วก็บัดนี้ครูได้ย้ายจากโรงเรียนอยู่ต่างอำเภอเนาะอยู่มศปุงลาดย้ายมาอยู่น้ำยาวมาอยู่น้ำยาวแล้วก็บัดนี้อ่าครูอก็ย้ายเนาะ คือครูอ๋อย้ายสอนโรงเรียนหลังนี้เป็นอ่าหลังที่สามแล้วเนาะ ตอนทำอิฐแม่นสอนอยู่มศปุงลาดและย้ายมาสอนอยู่อ่ามต้นน้ำยาวมศปุงลาดมีมหนึ่งฮอดมเจ็ดนักเรียนพันกว่าคนครูอาจารย์มีหกสิบกว่าคนแล้วก็โรงเรียนหลังที่สองคือโรงเรียนน้ำยาว มีนักเรียนร้อยสองร้อยกว่าคนแล้วก็ครูอาจารย์สิบเอ็ดคนเนาะในนั้นปีทำอิฐผู้หญิงมีแต่ครูโอเนาะครูโอสมัครไปอ่าโรงเรียนนั่นเพราะว่าครูโอเสนอย้ายเองเนาะครูโออ่ามีหลายอย่างเนาะที่ว่าอยากเรียนรู้ก็เลยเสนอย้ายอยู่บ่อนใหม่แล้วก็บัดนี้เสนอย้ายมาห้วยทรายมาอำเภอหรือว่าเมืองที่ครูโอเกิดเนาะเพราะว่าทางมันลำบากแรงหั้นนะอยู่พุ่นก็รู้สึกว่าบ่ปลอดภัยเพราะว่าผู้หญิงตัวคนเดียวหั้นล่ะก็เลยแล่นย้ายมาสอนอยู่ในเมือง แต่ก็ยังบ่ได้อยู่ในเมืองเนาะเพราะว่าอ่าอยู่บ่อนนี้ก็ยังอยู่เขตนอกอยู่เนาะแล้วบัดนี้อ่าหลังจากที่โกได้ย้ายมาโรงเรียนหลังนี้เนาะแล้วบัดนี้เราก็ได้ร่วมกันว่าถ้าว่าโรงเรียนที่ว่าใกล้บ้านมันว่างแล้วให้อ่าครูโออยากไปสอนหั้นนะแล้วก็พอดีโรงเรียนอยู่ในเมืองใกล้บ้านน้อยหนึ่งว่างแล้วก็เขาเจ้าก็ถามครูโอเนาะถามความคิดเห็นครูโอว่าอยากไปบ่หั้นนะครูโอก็ตอบเลยว่าอ่าไปเพราะว่าอยู่หั้นมันมีนักเรียนอ่านอนอยู่หอพักเนาะบ่คือโรงเรียนนี้มันบ่มีนักเรียนเลย เวลาที่ว่าเลิกโรงเรียนมาจั่งซี้นะมันมันเหงาเนาะบ่มีคนอยู่นำหั้นนะแล้วไปอยู่โรงเรียนหลังใหม่หั้นมีนักเรียนอยู่อ่ากินนอนอยู่หั้นแล้วก็ก็สิบ่มองหั้นนะเนาะพี่น้องอันนี้เป็นเหตุผลที่ว่าครูโอตัดสินใจย้ายไปหั้นแล้วถ้าว่าถ้าว่ายังสิย้ายอีกบ่ครูโอตอบได้เลยว่าถ้าครูโอยังได้สอนเนาะต่อหั้นนะครูโอก็ถ้าให้ย้ายนี่ครูโอจะอยากย้ายกลับไปสอนอยู่บ้านเนาะเพราะว่าอยู่บ้านครูโอก็มีโรงเรียนเนาะแต่ว่าเป็นม.ต้นถ้าว่าให้ย้ายกลับไปสอนอยู่บ้านครูโอก็อยากย้ายอีกเนาะเพราะมันมอบ้านหรือว่าใกล้บ้านหั้นนะเพื่อว่าเพื่อหยังเพื่ออ่าอยู่ใกล้พ่อแม่เนาะเบิ่งแยงพ่อแม่พ่อแม่ก็เฒ่าเนาะคือเวียกหลายหั้นนะคือทุกมื้อนี้บ่ได้อยู่นำเพิ่นหั้นนะแล้วก็ได้เที่ยววันเสาร์วันอาทิตย์ก็ได้กลับบ้านได้เที่ยวหั้นนะเนาะพี่น้องมันก็ลำบากแด่เส้นทางความลำบากเนาะพี่น้องก่อนจะฮอดบ้านบ่แม่นง่ายเนาะเส้นทางคือครูโอได้ถ่ายคลิปบางเทื่อก็เส้นทางลำบากก็บ่ลำบากไกลหายก็บ่สร้างถ่ายหั้นนะพี่น้องครูโอก็บ่สร้างถ่ายแล้วก็อันนี้ก็แม่นนักเรียนอยู่แถวบ้านนี่เนาะมาเล่นกีฬาบางมื้อเขาก็ก็มาบางมื้อเขาก็บ่มาหั้นนะ แล้วก็ ก็จะมีแต่ส่ำนี้เนาะ เอฟ ซี ของครูโอก็ตกใจว่าอ้าวครูโอคือว่าย้ายหลายบ่อนหลายที่แท้เป็นอะไรมันบ่ดีบ่มันบ่แม่นจั่งซั้นเนาะอ่าอันนี้ก็แม่นเหตุผลที่ครูโอได้ย้ายเนาะพี่น้องครูโอสมัครใจย้ายเองเนาะ แน่นอนเนาะถ้าว่าเราย้ายไปบ่อนใหม่แล้วผลงานที่เราสร้างมาอยู่ในโรงเรียน ที่ผ่านมา จะบ่มีประโยชน์หยังเนาะต่อโรงเรียนใหม่เราไปสอนอยู่โรงเรียนหลังใหม่เราก็ต้องได้สร้างผลงานใหม่หั้นนะไปเรื่อยๆมันก็มีจุดดีแล้วก็จุดเสียเนาะ อ่าข้อเสียก็อ่ามันก็มีข้อดีและข้อเสียเนาะข้อเสียก็คือเราได้สร้างได้เริ่มต้นใหม่อยู่ ตลอดหั้นนะพี่น้อง เนาะเราได้สร้างอ่า เราจะได้สร้าง ผลงานใหม่ตลอดหั้นนะเนาะอันนี้ก็เป็นข้อเสียของเราเออถ้าเราบ่คิดว่าเราอ่า เราคิดว่าเรามาเอาประสบการณ์อิหยังหลายๆอย่างหั้นนะเราก็ อ่า เรียนรู้ไปหั้นนะเนาะอ่ามี เอฟ ซี เพิ่นบางคนเพิ่นก็คอมเมนต์ว่า อ่า แล้วถ้าย้ายไกลจากน้องไม้แล้ว เป็นจั่งใดน้องไม้สิอยู่แนวใดเนาะคือนั่นเป็นร้านแม่น้องไม้เนาะแม่น้องไม้ก็บ่อยู่นี่ตลอดเนาะแม่น้องไม้มาเช่าร้านเขาเจ้าอยู่นี่เดือนปีหนึ่งสามหมื่นกว่าบาท แล้ว เพิ่นก็ขายได้ขายแด่บ่ได้ขายแด่หั้นนะเนาะ แล้วก็ช่วงเดือนหนึ่งเนาะ ท้ายเดือนสิบสองนี้หรือว่าช่วงเดือนสิบสองนี้เพิ่นก็จะลงดอนแล้วหั้นนะคำว่าลงดอนหั้นไปขายเครื่องอยู่ดอนเนาะพี่น้องถ้าว่า เอฟ ซี ฝั่งไทยเนาะ อ่า มาเที่ยวลาวมาได้เนาะช่วงที่ว่าแม่น้องไม้ลงดอนลงขายเครื่องอยู่ดอนหั้นนะ อยู่อยู่น้ำคองเนาะ อยู่ดอนแม่น้ำคองหั้นนะแล้วก็ มาอุดหนุนแม่น้องไม้ได้เนาะแล้วก็มาลมแม่น้องไม้ได้เนาะว่าสิ่งที่ว่าเราเฮ็ดคลิปช่วงแล้วหั้นมันมันเป็นความจริงเนาะพี่น้องตามหาพ่อน้องไม้จนได้เนาะจนเจอวันนี้เจอแล้วพ่อน้องไม้ก็บ่ยอมกลับมาอ่าเอาเอกสารให้น้องไม้ น้องไม้ก็บ่สร้างเฮ็ด บัตรประชาชนเทื่อเนาะแต่ว่าก็ยังเดี๋ยวนี้โคก็กำลังสิย่างไปอยู่ร้านแม่น้องไม้เนาะ อ่าสิไปลองชิมข้าวเปียกฝีมือแม่น้องไม้เป็นมื้อสุดท้ายเนาะพี่น้อง อ่าเป็นอะไรก็อย่าลืมนะพี่น้องครูโอก็ ยังคิดฮอดน้องไม้ยังหาเวลาหาน้องไม้ไปหาน้องไม้ตลอดแหละเนาะพี่น้องอ่าอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครูโอแน่อย่าลืมเบิ่งโฆษณาช่องของครูให้จบเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ครูโอต้องจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนพบกันคลิปหน้า สบายดี